สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะดิฉันอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเอ๊ะแล้วไปเกี่ยวข้องกับพลังงานอย่างไรนะคะนี่ค่ะแสงไฟที่ส่องสว่างที่โบราณสถานแห่งนี้นะคะสวยงามด้วยแสงสว่างจากหลอดไฟ แอล อี ดี เกือบสองร้อยดวงค่ะ ในช่วงหัวค่ำนะคะอากาศไม่ร้อนแบบนี้นักท่องเที่ยวก็จะแต่งชุดไทยนะคะมาชื่นชมโบราณสถานถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขเลยค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาร่วมกับกรมศิลปากรก่อสร้างโครงการประดับไฟโบราณสถานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการท่องเที่ยวในยามค่ำคืนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะการออกแบบแสงที่นี่เนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะ
คอนเซปต์ของที่เนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องแสงสีและเงาของตัวโบราณสถานเพื่อเพิ่มมิติให้โบราณสถานมีมนต์ขลังมีเสน่ห์
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับโจทย์มาทำยังไงต่อไปครับ
ต้องขอขอบพระคุณทางกรมศิลปากรนะครับที่ให้ความไว้วางใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าเราขุดดินฝังท่อแล้วก็ร้อยสายไฟไปตามแนวโบราณสถาน รวมทั้งติดตั้งโคมไฟหลอด แอล อี ดี ให้ทั่วทั้งหมดนะครับ
ออกมาแล้วสวยสมใจไหมคะผอ.
สวยสมใจแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆค่ะสำหรับเรื่องของการ light up โบราณสถาน ตอนนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมโบราณสถานยามค่ำคืน ซึ่งมันตอบโจทย์โครงการที่ทางการไฟฟ้าทำเนี่ยก็คือเพิ่มศักยภาพให้เกิดการท่องเที่ยวโบราณสถานยามค่ำคืน เหตุที่เราเลือกวัดไชยวัฒนารามเนี่ยเป็นโบราณสถานนำร่องในการท่องเที่ยวยามค่ำคืน เรามีความพร้อม ความพร้อมในที่นี้ก็คือโบราณสถานปลอดภัย นักท่องเที่ยวปลอดภัย จุดที่การไฟฟ้าได้ประดับไฟให้เนี่ยก็เป็นจุดไฮไลท์ของพื้นที่ ตัวพระปรางตัวโบราณสถานเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของบริเวณนี้ เราก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมในยามกลางคืนด้วย เราเปิดให้จนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ท่านผู้ชมคะต้องบอกว่ากรมศิลปากรและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยต้องถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะคะในการสร้างความสุขให้คนไทยในช่วงเวลานี้ที่ได้แต่งไทยมาเที่ยวชมโบราณสถานได้อย่างเรียกว่าเข้าใกล้ๆเลยแบบนี้ พี เอ เนี่ยใส่ไฟไปมากน้อยแค่ไหนคะกับ แอล อี ดี
สำหรับจำนวนหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดในโบราณสถานนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดวงครับที่สาดส่องไปตามตัวพระปรางเอง
เมื่อแสงพระอาทิตย์คล้อยลงไปนะคะเราจะเห็นความงดงามของโบราณสถานมากขึ้นนะคะจากแสงไฟ แอล อี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดวงผลประหยัดเป็นยังไง
การประหยัดของพลังงานไฟฟ้านะครับถ้าเทียบกับหลอดเดิมที่เป็นหลอดไส้นะครับ ประมาณลดลงนะครับ ลดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดค่าไฟได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ถ้ามองประโยชน์ด้านอื่นๆล่ะคะ
อย่างแรกเลยก็คือนักท่องเที่ยวมีความสุขได้เข้ามาชื่นชมกับโบราณสถานในยามค่ำคืน ประเด็นที่สองก็คือในด้านเศรษฐกิจรอบข้างเราในพื้นที่นะคะ ก็มีเศรษฐกิจการทำมาหากินน่ะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช่าชุดไทยนะคะ เรื่องการรับฝากรถร้านอาหาร รวมไปถึงที่พักต่างๆ เพราะว่ามันเป็นวัตถุประสงค์ที่จะทำให้คนเนี่ยอยู่ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้นานขึ้น วัตถุประสงค์หลักก็คืออยากให้พักค้างในพื้นที่มากยิ่งขึ้น ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้ดียิ่งขึ้น สร้างงานสร้างอาชีพ
อันนี้คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปยังชุมชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ช่วงเดือนธันวาเนี่ยจะมีงานสำคัญงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเป็นการเฉลิมฉลอง ครั้งที่อยุธยาเนี่ยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ทางจังหวัดก็รณรงค์ให้ประชาชนข้าราชการแต่งชุดไทย ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง สองเดือนด้วยกัน วันที่หนึ่งพฤศจิกาจนกระทั่งสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
โครงการดีๆแบบนี้สร้างความสุขให้คนไทยกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยจะมีที่จังหวัดอื่นๆอีกไหมคะ
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับก็ยินดีที่จะ ร่วมมือกับทางกรมศิลป์นะครับในการช่วยในการออกแบบระบบไฟแสงสว่างให้กับโบราณสถานยินดีที่จะร่วมมือกันครับ
สว่างไสวปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวด้วยนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ
รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มาเที่ยวชมวัดไชยวัฒนารามในยามค่ำคืนในวันนี้นะครับซึ่งมีการประดับไฟหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งบรรยากาศจะแตกต่างจากในช่วงกลางวันนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาในช่วงเวลากลางคืนขอเชิญชวนนะครับ
ช่วงกลางวันที่เป็นโบราณสถานสวยงามแล้ว เมื่อมีไฟส่องสว่าง โบราณสถานยามค่ำคืน เราสามารถเห็นความงดงามโบราณสถานอีกมิติหนึ่ง ด้วยไฟที่ส่องสว่าง ชมความงดงามได้ค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาเที่ยววัดไชยวัฒนาราม พวกเราอ่ะได้อนุรักษ์ความเป็นไทยโดยแต่งชุดไทยมาเที่ยวกันเพื่ออวดความสวยงามของประเทศไทย และวัฒนธรรมของคนไทย
ชวนเพื่อนๆมาแต่งผ้าไทยได้เที่ยวกัน แล้วก็แตกต่างกับทุกครั้งที่มา ครั้งนี้ประทับใจมากค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆเลย ขอบคุณกรมศิลปากรและขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากๆนะคะ